สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องว่าพูดไปแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีครับวันนี้มา สุดสัปดาห์วันศุกร์นะเป็นวันสบายๆเนาะ ผมก็เลยวันนี้นัดเพื่อนนะครับมาเดินเล่นที่สยามเซ็นเตอร์นะก็เลยเดี๋ยวไปแวะดูกันดั้มเบสกันหน่อยไม่ได้มากันดั้มเบสนานละไม่รู้ว่าเขามี อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะร้านของเล่นที่นี่เป็นยังไงบ้างนะไม่ได้มาโอ้หลายเดือนเลย <laughs> ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นสยามกัน เข้าเมืองวันนี้หมีเข้าเมือง พูดถึงสยามเซ็นเตอร์เนี่ยนะผมก็ว่ามันมีอายุมานานแล้วใช่ไหมเป็นห้างโอ้โหเก่าแก่แล้วก็ปรับปรุงตลอดเวลานะแต่มาเดินกี่ทีกี่ทีเนี่ย มันก็จะมีร้านใหม่ๆมาเปิดตลอดเลยนะเพราะว่าร้านมันปิดๆเปิดๆกันเยอะมากเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าดูที่เดินไปเอ๊ะโซนนี้กลายเป็นเปลี่ยนร้านไปแล้วอีกร้านขายเสื้อผ้าเปลี่ยนอีกแล้ว เอาร้านนี้มาเปิดใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย Teddy House นี่ก็ผมก็ว่าคราวแล้วผมก็ไม่เห็นนะอยู่ข้างร้านกาชาปองนะ แต่เดี๋ยวมีมาแล้วแล้วผมไปสังเกตมาดูนะขายตุ๊กตา โซนนี้เหมือนเขาจะเป็นชั้น2เนี่ยเขาจะทำเป็นเกี่ยวกับพวกของเล่นทั้งหมดนะ เขาจะมาอยู่รวมๆกันอะไรเงี้ย ใครที่แบบว่าพา น้องๆผู้หญิงหรือว่าลูกๆเล็กๆอะไรเงี้ยชอบหมีก็ได้แต่ของเท็ดดี้นี่ของแท้นะ Teddy House ผมว่าน่าจะราคาสูงอยู่ นะพวกลายหมีเท็ดดี้นะ รู้จักไหมหมีเท็ดดี้ teddy bear teddy bear แต่ไม่ใช่งานหลักของเรานี่ของเราคือทางนี้ต่างหาก งานกาชาปอง เอ้ยมีงานอะไรออกมาใหม่วันนี้แปลกดิ นี่คืออะไรนะกุญแจรถเหรอ โอ้โหกุญแจ GTR แต่ละรุ่นนะ นี่เดี๋ยวนี้เขาเป็นกาชาปองได้ด้วยเหรอวะ อันนี้เห็นไหมนี่ GTR ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ มาจนถึงรุ่นในครั้งนี้เขาบอกเป็นงาน Secret นะจะเป็นรุ่นล่าสุดแล้วมั้ง ผมก็ไม่มีความรู้เรื่อง GTR ขนาดนั้นนะ ส่วนนี้เป็นกุญแจรถ Mazda Collectible Key ก็ได้เหรอวะ <laughs> อันนี้แปลกดีอันนี้แปลกดี อ๋อเขาจัดใหม่ตรงพีข้างหน้าตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นงาน พรีเมียมนะครับมันจะแพงหน่อยแต่ว่าตอนนี้เขาเอาไปอยู่ไหนแล้ววะ ไม่เห็นละ ตอนแรกจะเป็นตู้แพงนะตอนนี้ก็กลายเป็นของราคาจับต้องได้นะ ของเด็กผู้หญิงอะไรเงี้ย ซีรีส์เซ็ตนั่งเหงานะ อันนี้เป็นงานตู้กาชาปอง แต่ <laughs> ตู้กาชาปองกับลูกกาชาปองนั่งเหงา ดีน่ารักดีว่ะ แต่อันนี้เป็นตู้กาชาปองใหญ่เลย หลายสีนะ กาชาปองกดมาได้กาชาปอง ตอนนี้ไม่เคยออกมาแล้วนะผมก็มีเล่นที่บ้านอยู่เหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหนี่มีงานแปลกๆเว้ยไอ้นี่ เอ๊ะทำไมมันตัวใหญ่ไงวะนี่มันกาชาปองจริงเหรอ อุลตร้าแมนนะ ไซส์มันใหญ่มากนะ เอ๊ะจริงเหรอวะนั่นคืองานกาชาปองเหรอวะ ปกติถ้าตัวเท่านี้พอเข้าใจ คือคอนเซ็ปต์กาชาปองครับมันต้องเข้าไปอยู่ในไอ้ลูกกลมๆในตู้ได้ไงอุลตร้าแมนนี่มันสามารถไปอยู่ได้จริงๆเนี่ยทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้ แปลกดีเฮ้ แล้วมีอันนี้เอาใหม่นี่เพิ่งเห็น นี่เป็นลูกกาชาปองที่แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ ข้างหลัง3ตัวนะเจ๋งดี ไม่รู้คืองานอะไรเดี๋ยวไปเดินดูตู้มันหน่อย แปลกดี โอ้นี่ไง อ๋อซีรีส์นี้เขาชื่อ แคปซูลการเดียน ดูสิ มี3 6ตัวอ๋อนี่เป็นพวก อะไรเนี่ยหมาป่านกกับปลาล่ะ แล้วไงมันเล่นด้วยกันได้อย่างเงี้ยเหรอ500 เยน นี่แคปซูลการเดียน อ๋อมันรวมร่างกันได้ นี่ จะมีตัวหุ่นเปล่าๆแล้วก็ตัวไอ้พวกหมาพวกนี้จะรวมร่างกันเป็นตัวชุดใหญ่นะ อ๋อก็ต้องหมุน2ลูกมารวมกัน เราต้องเป็นคู่กับคู่หุ่นกับคู่สัตว์เลี้ยงนะ อ๋อ เนี่ยพูดถึงกาชาปองจริงๆนะอย่างที่ผมเคยพูดนะ มันเป็นของเล่นที่ถ้าราคามันเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยผมว่ามันจับต้องได้ไม่ยากนะ แต่ว่าพอราคาบาทมันก็ไม่ใช่นะ นี่มัน300 เยนก็150 บาทนะมันแพงไปหน่อย ถ้ามันเป็นราคาเงินเยนยังพอไหวนะไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าหมุนสบายใจกว่า แล้วก็คิดอีกทีนะในแง่ค่าเงินญี่ปุ่นเขาก็300 เยน400 เยนเนี่ยมันก็ถูกมากนะ สำหรับเราก็แพงไปนิด จริงถ้ามีคนไทยทำของแบบนี้ได้ก็จะดีนะ แต่ไม่ได้นะลิขสิทธิ์อีกนะ <laughs> ไอซีรีส์นั่งจ่องนี่อันนี้ก็เท่อันนี้เป็นพวก อะไรนะ พวกการ์ตูนไอ้ก็อดซิลล่า ไอ้สามมังกรสามหัวอะไรพวกนี้นะ <laughs> น่ารักดีนี่เป็นซีรีส์นี่ก็ซีรีส์นั่งจ่องมัน อันนี้เป็นกันดั้ม โอ้อันนี้เจ๋งแปลก อันนี้เป็นซีรีส์สไปซ์กับแฟนต้านะ คืออะไร อ๋อเป็นพวกกระป๋องกับขวดกับแก้ว ที่เป็นของสไปซ์นะผมเป็นคนชื่นชอบสไปซ์จริงนะส่วนนี้ก็เป็นคนชื่นชอบแฟนต้านะ ต้องมีโค้กแน่เลย <laughs> แปลกดีว่าซีรีส์นี้ โอ้มิกุอันนี้อ๋อตอนนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นตัวหายากนะถ้าเป็น figure นะน่าจะได้พวกนี้มากกว่ารางวัล เหรียญเนี่ย ก็ประมาณนี้นะสำหรับร้านกาชาปองนะก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อย่างที่บอกก็คือราคามันก็ตามนั้นนะ สวยๆมันก็500 เยนนะ ก็250 บาท นี่อะไรเอ่ย อันนี้แบรนด์ banpresto นะครับขาย figure อย่างเดียว โอ้ อันนี้เป็นโอ้ข้างหลังนั้นเป็นแก๊งไอ้เป็นตอนที่ มิฮอคสู้กับโซโลครั้งแรกนะ โอ้โหพร้อมฉาก นี่ก็เป็นโรเจอร์ใช่ไหม โรเจอร์กับหนวดขาววะ อ๋อนี่เขามีตัว G ควักมาขายแล้ว อ๋อนี่มี figure ของมาชูมาด้วย กับเนี้ยง ครบเลยครบเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เพิ่งสังเกตเว้ย ไม่ใช่นี่ว่าคนละกล่อง ถ้าเดิม G ควักมันเป็นกล่องอย่างนี้ทุกคน นี่คือ G ควักกล่องเดิมและ G ควักกล่องดำนี่ต่างกันไง อ๋อ เพิ่งเห็นเว้ย แม่งเป็นเวอร์ชั่นตาปิด คือเดิมมันเป็นเวอร์ชั่นหน้านี้ อันนี้คือเวอร์ชั่นตอนที่อยู่ใน dock ยังไม่ออกปฏิบัติการ เป็นหน้านี้ นี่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 ดูรูปด้านข้างแล้วกัน นี่ อ๋อ มันออกงี้ด้วยเว้ย ว้าว อย่างนี้ก็เอาด้วยนะ แล้วก็เอ๊ะตอนแรก จีควักมันสีนี้เหรอวะกล่องไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ เป็นกล่องใหม่ ออกกล่องใหม่มา เป็นสีเป็นร้าน เป็นร้านตัวนี้นะ ใครที่เก็บซีรีส์ figure จีควักอยู่ก็คุ้มนะ600ตัวเบิ่มๆ ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆเท่านี้เลย เออ ซีรีส์ figure ของจีควักเมื่อกี้ อันตัวใหม่นี่เจ๋งดีว่ะ <laughs> มีไอ้กล่องตาปิดด้วย เอ๊ะ ตัวที่เป็น HG มันปิดตาได้ป่าวะ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะ HG G ควักนะ เดี๋ยวลองมาดูที่กันดั้มเบสกัน เดี๋ยวเราเดินมาถึงกันดั้มเบสละ โอ้ นี่ไง งานจีควาเข้ามาลงใหม่แล้วนะครับ หลังจากที่โดน resale ไปจนเลิกเก็บไปละ ไม่ครบไปนะ G ควัก G Fed นะ อันนี้ก็ราคาปกติมั้ง1,000ก็700นะครับ G Fed มา G Fed แพงกว่าเฮ้ย G-Fest นะครับกันดั้มอีวา ก็ประมาณ700กว่าบาท แล้วก็มีตัวที่เป็นพวกนี้ก็มาครบเลยนะ เกลกุ๊กนะ เกลกุ๊กก็มีตัวโปลิสก็มาแล้ว มีโปลิสซาคุก็มาแล้ว มี1 2 3 4มี4กล่องนะครับสำหรับการที่เป็นของซีรีส์ G ควักนะกันดั้มเบสนะมีเพียบราคาปกติแล้วมาหาซื้อกันได้ เกียวกุ๊กเท่าไหร่1,100ก็700นิดๆนะก็กล่องก็700นะประมาณ700นิดๆนะครับ โอ้นี่แล้วก็งาน MGSD นะของที่กันดั้มเบสตอนนี้วิงมีของเพียบ นะครับวิง MGSD นะก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกันแล้วก็ตัวเอเรียล ก็มีเพียบเหมือนกัน ของเต็มชั้นเลย บทจะมาก็มาเต็มชั้นจริง เอเรียลวิงฟรีดอมบาบาทอสครบ ใครที่เก็บ MGSD ก็ถ้าเกียจหาก็มาดูที่กันดั้มเบสได้นะราคาก็พอกันนะไม่ได้ต่างจากร้านข้างนอกมากนะคิดซะว่าซื้อง่ายกว่า 2,250 ลบ 30% นะ อ๋อนี่ สำหรับ จีควักนะ มีน้องอามาเนะอามาเทะ ยูซิริฮะมาชูนะ action fig ด้วยนะ เปลี่ยนชุดได้2ชุดนะครับ ก็มีขาปกติโอมาชูนี่ 1,900มาชูนี่แพงกว่า จีควักอีกว่ะ <laughs> น้องแพงกว่าหุ่นอีกอะ นี่แล้วก็มีอันนี้ D2 จาก Double Zeta นะครับ ก็เป็น action fig เหมือนกันแต่ภาคนี้ผมไม่ได้ดูนะนี่ต้องสารภาพ Double Zeta นี่ไม่ได้ดูจริงๆ เป็น Figure-rise Standard นะครับ งานจีควักก็น่าจะมาเกือบครบแล้วมั้ง มาอยู่ทางด้านหลังนะฮะ มาดูพวกผมมาดูซีรีส์ SD นะที่เป็นรูปงาน BB Senshi นะฮะ มันคือนี้ กระดั้มมันจะเป็นอันนี้เป็นกระดั้มรุ่นเก่านะกลับมาออก สมัยแบบ เก่ามากเลยเขามา reproduct กันใหม่ มันจะเขียนกันดั้ม BB ใช่ไหม ถูกมากนะ นี่250ก็ตกประมาณสัก200มั้ง แต่ว่าข้อเสียของกันดั้มพวกนี้คือสติกเกอร์มันเยอะ มันไม่สวยอย่างปกหรอก อย่างเงี้ยรุ่นนี้คือรุ่นแรกๆเลย เนี่ยกล่องเบอร์5เนี่ย อันนี้100 กว่าบาทเท่านี้ นะครับดูจะให้ดูข้างในเป็นไง ข้างในเป็นอย่างนี้ <laughs> เห็นไหมนี่มีแค่นี้ สีแผงสีพลาสติกสีขาวกับน้ำเงินนะพร้อมสติกเกอร์นะ แล้วก็จุดขยับก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคือถ้าคุณจะทำให้มันเป็นอย่างรูปเนี่ย นี่แปลงร่างได้ด้วยนะ ถ้าทำอย่างนี้ก็คือต้องขยันทำสีนะ มันก็ของเล่นเด็กนะจริงๆมันเอาไว้ให้เด็กๆต่อเล่นต่อง่าย เล่นสนุกอะไรเงี้ย จะไม่เหมือนพวกซีรีส์ใหม่ๆที่มันออกมารุ่นหลังๆนะพวกนี้สวย พวกอย่างเงี้ย ถ้าใครอยากสวยเลยก็ไปพวกนี้เลยแพงกว่านิดหน่อย200กว่าบาทเหมือนกัน แต่ว่าผมตามหา ตัวไนท์กันดั้มแต่ว่าไม่เจอเลย ที่ดูมาสักพักแหละ สมาซีรีส์มันจะเป็นพวกซีรีส์กันดั้มที่มันเป็นเมื่อก่อนตอนนั้นการ์ตูนกันดั้มมันจะเอา หุ่นที่มีอยู่ใช่ไหมมา ทำเป็น SD แล้วก็ใส่ พวก ขุนพลซามูไรญี่ปุ่นสมัยก่อนที่มีชื่อลงไปอะไรเงี้ย จีนด้วยญี่ปุ่นด้วยปนๆกันนะก็จะเป็นหุ่นก็จะหน้าตาแบบเนี้ย ชุดเกราะเยอะๆหน่อย ขี่ม้าด้วย ใช่ไหมเป็นขุนศึกอะไรเงี้ย เมื่อกี้ผมเห็นไนท์รุ่นเก่าแบบๆอ๋อแต่นี่เป็นไนท์รุ่นแรก อยากได้ไนท์ตัวที่มันเป็นอยู่ในเกมแฟมิคอมอ่ะ แต่ไม่ค่อยเจอ จะว่าไปไอ้นี่ก็รีออกมาเพียบเลยนะกันพาคุงนะตอนนั้นหาซื้อยากนะตัวซักคุคุง ตอนนั้นก็โหเราก็หาแทบตายไม่มีของมีของแม่งล้นๆเลย400 450 ซักแดง450ค่าเท่ากันนะ กันพาคุง ไม่มีให้หาไม่เจอ แล้วมันก็จะมีนี่ชุดเป็น SD Legend นะอันนี้จะเป็น กันดั้มที่จุดขยับเยอะหน่อยนะครับตัวนี้ซีรีส์ Legend เป็น SD จุดขยับเยอะนิดนึงตัวนี้ก็ดีกล่องนี้ดีแต่แพงนิดนึง400กว่าบาท แต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะใครชอบ SD ผมว่าตัวนี้ไปทำได้เยอะ นิมุชะ Mark II สีน้ำเงิน ในพวกนี้ช่วงนี้จะมีของเยอะเห็นไหม มีหุ่นแล้วก็มียานรวมร่างกันได้อะไรเงี้ยลูกเล่นมันจะเยอะ แต่อย่างที่บอกวันนี้ก็ต้องทำสีเยอะนะ แต่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แต่มันไม่มีตัวที่เราอยากได้ถูกใจเลยอะ เอ๊ะอันนี้ซีรีส์ใหม่ BB Shenshi อันใหม่ โอ้โห part มันน่าจะมีสีทองมาให้ป่าวะ ไม่มีทางไม่น่าจะใจดีขนาดเป็น part ทองนะแต่ขอดูนะ น่าสติกเกอร์มาแต่ไกล เหลืองมาเชียว ลุงเขาไม่ให้ของดีขนาดนี้มาหรอก200 แล้วก็มีซีรีส์ RG ที่มาใหม่นะ เป็น Wing Zero อันนี้มันเป็น Endless Waltz ใช่ไหม กับ Zero เฉยๆ เพื่อนๆอาจจะงงนะ นี่คือ Wing Zero นะ ตัวแรกที่ยุยฮีโร่ยุยขับนะ นี่ตัวนี้ เราเห็นกันในซีรีส์นะ แล้วก็ Endless Waltz นี่รู้สึกจะเป็นอยู่ในภาคหนังโรง นี่ ตัวจะเหลี่ยมๆหน่อย แต่ผมชอบตัว Endless Waltz นะ ผมว่ามันสวยกว่านะฟอร์มมันแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบ แล้วมันก็จะมี Wing Zero ตัวที่เป็นปีกนะ ตัวนี้ Wing Zero จะมี 3 ตัวที่ออก นี่ เป็น Endless Waltz เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นปีกขนนก นี่เป็นปีกนี้ นี่ของเยอะเหมือนกันนะนี่ผมไม่ได้มาเดินนานเขาเติมของเต็มๆชั้นเลยว่ะ มีครบเลยอะ นี่ Shining Gundam ก็มี นี่ก็เพิ่งออกสักพักหนึ่ง โอ้ God Gundam อ๋อแต่ก็ยังไม่มีตัว RX78 นะ ตัวเวอร์2นี้ก็โซเอาตลอด ไปเล่นงานของ จีนได้1:100นะครับ Fat Cat Fat Cat ตัวเดียวกันเลย สวยๆ เวอร์2เวอร์2นี่ไง นี่ไงกันดั้มซีรีส์ที่บอกฮะมาสติกเกอร์มันจะเยอะอย่างเงี้ย นี่ มันถือว่าแปะสติกเกอร์ได้ดีนะ เดี๋ยวดูด้านนี้ด้านนี้เห็นชัดกว่า แล้วถ้าทำสีน่าจะสวยกันนี้เยอะ นี่ในส่วนของชั้น Perfect Grade นะฮะ นี่ก็เติมของครบเกือบครบเลยนะ ขาดแค่ กันดั้มรุ่นแรกเท่านั้น ที่เป็น Perfect Grade นะ เพราะว่าแซกแดงแซกเขียวนี่มีงานมีหมดแล้วนะ รีมาหมดเลย นี่แซกแดงแซกเขียว กันดั้มมีเขามาขายเป็นตัวนี้แทนนะ เป็นตัว Unleashed แทนนะฮะ ของเพียบๆนี่มีหมดนะ Double O Riser Double O Seven Sword Unicorn Banshee โอ้นี่ออก Mark Two ยังมีของเลยใช่ไหม จริง Mark Two ก็อยากได้นะ ผมว่าก็ไม่ได้เคยต่อเหมือนกัน เซต้ากันดั้ม Wing Zero ครบ อ๋อขาด GP 01ถ้ามี GP 01อีกกล่องก็จะถือว่าครบๆเลยสำหรับตู้ Perfect Grade ฮะ โอ้แต่ว่า Jumbo Mega Size ก็ถือว่าโอเคนะ มีแซกเขียวด้วย นี่ไงนี่ไงที่บอกตัวที่ขาดที่เขาไม่ได้เอามาขาย อ๋ออันนี้จะมาดูทางของฝั่ง Gundam Base บ้างนะ นี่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 
นี่แต่ตัวเขาอยาก
ตัว Burning Gundam Hyper Mode นะ สีทองอลาม เป็นพระพุทธรูปเลย อันนี้งาน RG นะ detail เพียบ โอ้โหนี่งาน Gundam Base ออกมาเยอะเหมือนกันนะ อันนี้อะไรอะ Prototype Long Range Beam Rifle อ๋อ จาก Mobile Suit MSD นะ เป็นสีดำ โอ้ ตัวแปลกๆเยอะเว้ย ไปดูฝั่งนู้นหน่อย อ๋อ นี่มีตัวนี้วันนั้นคนก็ซื้อกันนะ เป็น G-Cell นะครับ ตัวนี้รีมาใหม่นะ Perfect Pack นะฮะ อันนี้คือเดิมเคยมี G-Cell Perfect Pack ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นตัวซีรีส์ปกติใช่ไหม แล้วซีรีส์นี้เห็นก็บอกว่าทำ detail ใหม่นะ หน้าสวยกว่าเดิมอะไรเงี้ย ตัวนี้ผมก็มีนะ ผมมีซีรีส์ปกติไป 1,300 Perfect Pack นี่ก็มีมาตอนแรกหายากอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ SD อ๋อ เป็นกันดั้มเบสอ๋อ เวอร์ชันกันดั้มเบสนะ มีตัวใสกับตัวปกติ เป็น SDEX ป่ะ ใช่ SDEX ตัวนี้ก็สวยนะ detail ดี เท่าไหร่นะ245 บาท นี่ประมาณนี้นะครับกันดั้มเบสนะฮะก็ไม่ค่อยมีคนเลยวันนี้วันศุกร์แต่ก็สนุกดีไม่ได้มานานนะก็มีของออกมาเยอะของเติมเยอะเหมือนกันนะสำหรับที่นี่นะก็ถือว่าดีสำหรับแฟนกันดั้มนะมาทีไรก็รู้สึก happy นะรู้สึกว่าเดินดูกันดั้มไปก็สนุกดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะไปละเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนไปละสวัสดีครับ